สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับแนะนำตัวกันอีกสักรอบด้วยกันผมคชา นนทนันท์นะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ และด้านหลังที่มากับผมนี่ก็คือวงแดลเซตฮะอยู่กับผมมาสิบปีแล้วครับผม ข้างหลังมือกลองคือน้องกิตน้องชิริกนะฮะ มือกีตาร์ของเราครับครูตอน เชนครับเชน และมือเบสเชนนะครับผมวันนี้ดีใจมากๆไม่ได้มาร้องเพลงที่สยามนานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ นานมากๆยี่สิบปีได้ผมเพิ่งเข้าวงการมาสิบปีเดี๋ยวก่อน พอนึกถึงสยามผมชอบนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งครับวันนี้มีโอกาสมาได้ได้ร้องที่นี่ละขอร้องหน่อยแล้วกันนะครับผม สิ่งมีชีวิตเหรอผิดเพลงเหรอ
เมื่อกี้พูดเข้าเพลงอะไรอ่ะ
ตะกี้พูดเข้ากันแล้วกัน เออ
อยากเล่น
เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะเล่นเพลงสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจครับผม ไปเลยไปเลย